Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วง Morning Move วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ 2 กองทุนครับที่เพิ่งจะได้รางวัล จากเวที Hall of Funds 2025 by Finnomena นะครับจากบลจ. UOB ครับหรือว่า UOBAM จะมีความน่าสนใจยังไงนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณอรพรรณ ตัณฑประศาสน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับจากบลจ. UOB ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปั๊บ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่2กองทุนจากบลจ. UOB ได้รับรางวัล Hall of Fund 2025 ไปนะครับก็คือกองทุนยอดเยี่ยมประเภท Best Greater China Equity Fund หรือว่ากองทุนที่ได้ความน่าสนใจเป็นรางวัลนะครับลงทุนในตลาดจีนครับก็คือ UOBSGC แล้วก็อีกหนึ่งกองทุนนะครับกองทุนยอดเยี่ยมประเภท Best High Yield Bond Fund ก็คือกองทุน UOBSHY นะครับวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า2กองทุนนี้ครับมีความน่าสนใจยังไงอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดเด่นจนทำให้ได้รับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างจากทั้ง2กองทุนนี้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณปั๊บ เดี๋ยวขออนุญาต เริ่มที่กองทุนแรกก่อนเลยละกันนะคะ ตัว UOBSGC ฉันมีเตรียม Presentation มาด้วยเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการ present ในแง่ของ detail ของกองทุนนะคะ ในส่วนของกองแรก UOBSGC ตัว UOB Smart Greater China ถ้าไปในสไลด์ในหน้าที่3เนี่ย เกริ่นในแง่ของแนะนำกองทุนก่อนละกัน กองทุนนี้เนี่ยมีโครงสร้างของกองทุนก็คือเป็น Feeder Fund นะคะ UOBSGC เนี่ยจะมีการนำเงินไปลงทุนในกองทุนหลักนะคะ ซึ่งก็ชื่อคล้ายๆกัน United Greater China Fund นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนหลักที่จดทะเบียนที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนหลักเป็น UOBAM ประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในแง่ของการลงทุนในหุ้นในฝั่งเอเชีย โดยนโยบายการลงทุนของกองทุน United Greater China Fund กองนี้เนี่ยจะลงทุนในหุ้นของ 3 ตลาดด้วยกันก็คือ ตลาดจีน ตลาดฮ่องกง แล้วก็ตลาดไต้หวันรวมๆกันแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็น Greater China นะคะ แล้วก็ มุ่งหวังที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวให้ชนะดัชนี ที่เป็น benchmark ก็คือ MSCI Golden Dragon นะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างภาพใหญ่ของกองทุน ซึ่งถ้าไปในสไลด์ในหน้าถัดไปเนี่ยก็จะเห็นถึงโอกาสการลงทุนในทั้ง 3 ตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดจีน ตลาดฮ่องกง แล้วก็ตลาดไต้หวัน ตลาดจีนเนี่ยชัดเจนและศักยภาพในการเติบโตระยะกลางระยะยาวเนี่ยมีค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยจะมีปัจจัยกดดันเรื่องสงครามทางการค้า หรือเรื่องปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ แต่จีนเนี่ยเป็นประเทศการค้าที่ใหญ่ที่สุดของโลก คือเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของ เรียกว่าเกือบทุกประเทศในโลกเลยละกันนะคะ แล้วก็ในแง่ของการขยายตัวของคนชั้นกลาง หรือคนที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงเนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆทำให้กำลังซื้อเขามีศักยภาพในการเติบโตในระดับ สูงต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ตามมาด้วย ตัวบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กที่เติบโตขึ้นมากในฝั่งของจีนเอง เพื่อรองรับ demand ที่เติบโตตรงนั้น ฝั่งของฮ่องกงเองนะคะคุณปั๊บก็เป็นเรารู้กันแล้วแหละว่าเป็น financial gateway ให้กับทางจีนเอง แล้วก็ปีนี้เนี่ยเรามองว่าในแง่ของ IPO pipeline ของบริษัทจีนที่เขาจะเข้ามา listed ในตลาดฮ่องกงเนี่ยจะมีเพิ่มเติมขึ้นอีกสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ ส่วนไต้หวันก็ชัดเจนโดดเด่นเรื่องเป็นผู้นำใน ผู้ผลิตอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของโลกมี Market Share เป็นอันดับต้นของโลกนะคะ แล้วก็ในแง่ของความชำนาญของไต้หวันเองเนี่ยเขาก็สามารถผลิตชิปที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ได้โดดเด่นนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพในแง่ของโอกาสการลงทุน แล้วก็กลยุทธ์ของการลงทุนของตัว UOBSGC นะคะคุณปั๊บ
ครับเราเห็นกลยุทธ์ไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่า แล้วสัดส่วนการลงทุนของกองทุนนี้นะครับกองทุนนี้เนี่ยเขามีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างผลตอบแทนเป็นยังไงครับมี ความ คาดหวังผลตอบแทนของนักลงทุนเป็นยังไงครับ
ได้ค่ะ ถ้าไปที่สัดส่วนการลงทุนในสไลด์ที่หน้าที่ 7 นะคะ จะเห็นว่าการลงทุนในปัจจุบันของกองทุน UOBSGC เนี่ยจะมีการกระจายการลงทุนใน3ตลาดเมื่อกี้อย่างที่เรียน วงกลมด้านขวาจะเห็นว่าปัจจุบันลงทุนใน จีนอยู่ประมาณ 51% นะคะ ไต้หวันอยู่ประมาณ 35 แล้วก็ฮ่องกงอยู่ประมาณ 9.6% ซึ่งการกระจายการลงทุน ไปยัง 3 ตลาดเนี่ยทำให้ลดความผันผวนของกองทุนเมื่อเทียบกับกองทุนที่ลงทุนในหุ้นจีนโดยตรง เพราะว่า แม้เกิดเหตุการณ์ที่ตลาดใดเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีตลาดอื่นๆที่จะช่วย support ในแง่ของ performance ของกองทุนไปได้นะคะ ส่วนการกระจาย sector ในสไลด์ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่ากองทุนมีการกระจาย sector ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะลงทุนใน sector ที่ได้รับประโยชน์ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในแต่ละขณะ ในขณะเดียวกันก็พยายามจะหลีกเลี่ยง sector ที่อาจจะยังมีปัญหาอยู่ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยกองทุนลงทุนใน sector ที่เป็น IT อยู่ประมาณ 28% ก็จะเป็น leading tech ต่างๆ ในฝั่งของทั้ง 3 ตลาดนะคะ ในฝั่งของ financial ก็มีอยู่ 20% consumer discretionary จะมีอยู่ประมาณ 17% แล้วถ้าไล่เรียงลงมาจะเห็นว่าปัจจุบันกองทุนไม่ได้มีการลงทุนในฝั่งของที่เป็น real estate sector นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปนิดนึงในแง่ของกระบวนการลงทุนนะคะคุณปั๊บในสไลด์ที่หน้าที่ 5 นะคะจะเห็นว่าภาพ ของ portfolio ที่สะท้อนมาให้เราเห็นในการลงทุนเมื่อสักครู่นี้มันมาจาก การรวบรวมความคิดของทางผู้จัดการกองทุน ไม่ว่าจะเป็นภาพ top down ดูว่าปัจจัยอะไรที่สนับสนุนการเติบโตในทั้ง 3 ตลาด การให้ความสำคัญกับ การบริโภคภายในประเทศ เพื่อลดการพึ่งพา การค้าระหว่างประเทศที่ตอนนี้มีประเด็นอยู่ หรือว่าในแง่ของการ คิดเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ มี R&D มี Innovation ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมี sector ที่จะได้รับประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐจาก sentiment ต่างๆ เหล่านี้ แล้วสิ่งที่ทาง Fund Manager ทำก็คือว่าเลือกหุ้นใน sector เหล่านั้น เลือกยังไงให้ถูกตัว และเลือกยังไงให้ถูกจังหวะ ลงทุนให้ถูกจังหวะนะคะ ในสไลด์ในหน้าที่ 6 เนี่ยจะเห็นว่า สไลด์ในหน้านี้เนี่ยเป็น Key Highlight เลยสำหรับกองทุนนี้ที่ทำให้กองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา ผู้จัดการกองทุน UOBAM สิงคโปร์เนี่ยมีการนำเทคโนโลยี AI เข้ามา ใช้มาร่วมในกระบวนการ support ประสิทธิภาพในการทำงานของทั้ง Fund Manager แล้วก็ Analyst นะคะใช้ AI ในการสกรีนหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโต มันมีอยู่ 4 5 6 พันหุ้นเนี่ยเราก็เลือก shortlist ออกมา แล้วก็ให้ Fund Manager เนี่ยหรือว่า Analyst เนี่ยสามารถ deep dive หรือว่าวิเคราะห์ในเชิงลึกในหุ้นต่างๆ เหล่านั้นที่ AI shortlist มาให้แล้ว แล้วก็ rating มัน หลังจากนั้นก็ทำการ optimize หา portfolio ที่เหมาะสม allocation เงินลงทุนไปยังหุ้นต่างๆ based on view ของทาง Fund Manager allocation view ของทาง Fund Manager แล้วก็ dynamic ของตลาดในขณะนั้นๆ ก็จะได้ portfolio ที่เหมาะสม แล้วก็ support view ของทาง Fund Manager แล้วก็ภาวะตลาดนะคะทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับพอร์ตเนี่ยเป็นไปอย่างทันท่วงที แล้วก็นำมาสู่ performance นะคะ ซึ่งถ้ามาดู performance ของกองทุนนะคะคุณปั๊บ แม้ว่าจะมีการลงทุนในหุ้นจีนสัดส่วนประมาณ 50% เมื่อกี้อย่างที่เรียนจะเห็นว่า return ในช่วงที่ผ่านมาถ้าถอยกลับไปดิฉันขอถอยกลับไปที่ประมาณ 1 ปีเนี่ยกองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนได้ 2.72 นะคะ 3 ปีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการติดลบอยู่บ้าง ลบอยู่ประมาณ 3% แต่ว่าถ้าเทียบกับ sentiment ของการลงทุนในตลาดหุ้นจีนตรงๆเนี่ยต้องเรียนว่า performance หรือการติดลบเนี่ยอาจจะมากกว่าเลขที่กล่าวถึง แล้วก็ในแง่ของจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือความผันผวนของกองทุนนี้เนี่ยจะมีความผันผวนต่ำกว่าดัชนี โดยทั่วไปก็คือ benchmark เนี่ยมีความผันผวนที่สูงกว่าการลงทุนในตัว UOB SGC นะคะ ซึ่งถ้ากลับไปที่คำถามคุณปั๊บว่าเราคาดหวังยังไงสำหรับผลตอบแทนของการลงทุนผ่านกองทุน SGC จากนี้ไปเนี่ยเรามองว่าด้วยการลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยยังคงมีความผันผวนอยู่มากนะคะคุณปั๊บแต่ว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสในการลงทุนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการเลือกลงทุนแบบ Active ผ่านการลงทุนในกอง UOB SGC เนี่ย Fund Manager จะทำการเลือกหุ้นให้ปรับพอร์ตให้และกระจายการลงทุนไปยังตลาดทั้ง 3 ตลาดเมื่อกี้อย่างที่เรียนเนี่ยจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยไม่ได้เสียโอกาสในแง่ของการสร้างผลตอบแทนในระยะกลางระยะยาว ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ช่วยให้นักลงทุนสามารถนำ cash หรือว่านำ liquidity ที่มีเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ในจังหวะนี้ค่ะ
ครับ สรุปกับกองทุน UOB SGC นะครับถามถึงจังหวะหน่อยครับว่าทำไมตอนนี้ครับนักลงทุนถึงควรจะต้องพิจารณาครับสนใจลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในฝั่ง Greater China ครับตอนนี้จีนเนี่ยมีความน่าสนใจแค่ไหนในมุมมองของทาง UOBAM ครับ
ค่ะ เรามองว่า ตัวจีนเนี่ยด้วยถ้ากลับไปที่ valuation ก่อน valuation เนี่ยค่อนข้างถูกมากนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจในมุมของเรื่องระดับราคา แล้วก็เรื่อง fundamental เองเนี่ยเราเห็น เสถียรภาพของเศรษฐกิจจีนเนี่ยที่ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ gdp ปีที่แล้วที่ออกมาเนี่ยก็เห็นแล้ว Q4 เนี่ยเติบโตโดดเด่นแล้วก็สามารถ deliver gdp ในปีที่แล้วเนี่ยให้มีอัตราการเติบโตแต่ 5% ได้นะคะแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยในเรื่องของนโยบายการ support ต่างๆของทางการเนี่ยก็ยังมีอยู่ในถังยังมีกระสุนอยู่อีกมากเพราะฉะนั้นในแง่ถัดจากนี้ไปถ้ามันมีความผันผวนหรือมีความเสี่ยงเรื่องนโยบายทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเราคิดว่าทางจีนเนี่ยก็จะคงไม่ปล่อยให้มันเกิดปัญหาเลวร้ายกับเศรษฐกิจของประเทศเขาเพราะฉะนั้นในแง่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าถ้านักลงทุนยังไม่ได้มี position ก็อาจจะ consider ในแง่ของการลงทุนในหุ้นจีนอยู่บ้างแต่การลงทุนในหุ้นจีนในสัดส่วนที่สูงเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงการกระจายผ่านการลงทุนใน3ตลาดเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ
ครับมาดูกองทุนที่2นะครับก็คือกองทุน UOBSHY ครับกองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนประเภท High Yield Bond Fund นะครับที่ได้รางวัลจากทาง FINNOMENA ครับ มาดูหน่อยครับว่ากองทุน High Yield Bond Fund เนี่ยนะครับน่าสนใจยังไงใครควรจะลงทุนในกองทุนลักษณะนี้บ้างครับ
ได้ค่ะ ถ้ามาในกองทุนที่2นะคะก็คือ UOBSHY นะคะ UOB Smart US High Yield Fund นะคะกองนี้เนี่ยก็เป็น Feeder Fund เช่นเดียวกันนะคะคุณปั๊บในโครงสร้างกองทุนในสไลด์ที่หน้า10นะคะจะเห็นว่ากองทุนเนี่ยมีกองทุนหลักก็คือเรานำเงินลงทุนไปลงทุนในกองทุนที่ชื่อว่าAXA World Fund US High Yield นะคะซึ่งบริหารและจัดการโดย AXA Investment Manager ซึ่งมีประสบการณ์ในแง่ของการบริหารกองทุนตราสารหนี้โดยเฉพาะตราสารหนี้ที่เป็นUS High Yield นโยบายหลักๆของกองทุนหลักของ AXA เนี่ยนะคะก็คือจะนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะของสหรัฐอเมริกาโดยจะลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือ ต่ำกว่า investment grade หรือ non investment grade bond เนี่ยนะคะในสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 66% ก็คือ2ใน3นะคะแล้วก็ในแง่ของตัวกองนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า strategy นี้เนี่ยมีมามากกว่า 25 ปีแล้วนะคะแล้วก็ strategy ที่กองทุนหลักใช้บริหารเนี่ยก็จะเป็น strategy ที่มี AUM ภายใต้การบริหารถึงประมาณ 6,000 ล้านเหรียญประมาณ 200,000 ล้านบาทนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกที่ฟีดมาลงทุนในกองทุน AXA World Fund US High Yield Fund High Yield Bond ตอนนี้นะคะซึ่งในแง่ของความน่าสนใจของกองทุนหลักนะคะคุณปั๊บขออนุญาตไปในสไลด์สั้นๆในสไลด์ในหน้า 11 แล้วก็ 12 นะคะในหน้า 11 ก่อนเนี่ยก็จะเป็นในภาพรวมของตลาด High Yield นะคะแน่นอนการลงทุนในตราสารหนี้ High Yield เนี่ยพอพูดชื่อแล้วนักลงทุนอาจจะมีความกังวลแต่ต้องเรียนว่า strategy หลักของกองทุนAXA กองนี้กองทุนหลักนะคะจะเน้นลงทุนในตัวตราสารหนี้ US High Yield ที่มีแนวโน้มเครดิตที่มีคุณภาพแล้วก็มีแนวโน้มเครดิตที่จะปรับขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมั่นได้ว่าตราสารหนี้ที่กองทุนลงทุนเนี่ยจะสามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดครบตามกำหนดเวลาซึ่งถ้าไปดูในสภาพตลาดในสไลด์ด้านบนซ้ายเนี่ยจะเห็นว่า แท่งสีน้ำเงินก็คือ default rate ของ high yield bond ในตลาดปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 1.3 ถึง 1.5% นะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นอะไร ถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยตัว default rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3% กว่าๆ default rate ที่ต่ำก็แปลว่าโอกาสในการที่จะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ในตลาด high yield เนี่ยมันมีต่ำกว่าในอดีต โดยถ้าไปดูด้านขวานะคะสไลด์ด้านขวาบนเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทที่ออกตราสารหนี้ high yield เราก็จะดูด้วย เงินได้หรือว่าสิ่งที่เขาทำมาหาได้เป็น earning ของบริษัทเนี่ยดูว่าเขาทำออกมาแล้วคิดเป็นกี่เท่าของค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยที่เขากู้มาผ่านการออกตราสารหนี้ จะเห็นว่าแท่งสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยซึ่งคือตัวเลขของ EBITDA หารด้วยตัว interest expense หรือค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 เท่านะคะซึ่งถือว่า cover ตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยพอสมควรสำหรับรายได้ที่บริษัททำมา แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย ในระยะยาวที่ผ่านมาด้วยนี้สะท้อนความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัท High Yield ต่างๆ ที่ผู้ออก High Yield ต่างๆนะคะในหน้าถัดไปก็จะเป็นมุมของ Technical และหน้าสไลด์ที่ 12 เนี่ยสไลด์ด้านบนซ้ายก็จะเป็นไซส์ของตัวตลาดของ High Yield Bond Fund ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.6 trillion US ดอลลาร์ซึ่งถือว่าใหญ่มาก สะท้อนให้เห็นถึง liquidity ที่มีอยู่สูงในตลาด สไลด์ด้านขวาบนนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวการออกตราสารหนี้ใหม่ในฝั่งของ High Yield เนี่ยก็สามารถออกเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นได้ตลอดในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา อันนี้สะท้อนให้เห็นถึง ความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ออกตราสาร และที่สำคัญสไลด์ด้านขวาล่างนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ spread หรือว่าสะท้อนไปที่ yield ของตราสารหนี้ High Yield ก็จะเห็นว่าในแง่ของ spread ของตัวตราสารหนี้ High Yield ที่ออกเนี่ยมันย่อลงมาหรือมันลดลงมันแคบลงก็แปลว่า demand ในตลาดสำหรับตราสารหนี้ High Yield เนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัย support ในแง่ของการลงทุนในตราสารหนี้ High Yield แต่ว่ามันคือภาพใหญ่ของตลาดนะคะ ถ้าไปดูในสไลด์ที่หน้า 13 ก็จะเป็น Key Highlight ของกองทุนกองนี้ก็คือเขาเลือกยังไงที่จะทำให้ลงทุนในตัว US High Yield Bond แล้วสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี และลดความเสี่ยงที่จะเกิดโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ของตราสารที่เขาลงทุน เขาดู 3 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่ 1 ก็คือดู fundamental นะคะ ดูในเลเวลของผู้ออก ดูฐานะทางการเงิน ดู liquidity ของผู้ออกว่ามีมากน้อยแค่ไหน ดู capital structure หรือการจัดเงินทุนของบริษัทว่ามีหนี้เยอะหนี้น้อยหนี้สั้นหนี้ยาวแค่ไหน ดูว่าบริษัทสามารถทานทนต่อภาวะเศรษฐกิจที่มันขึ้นขึ้นลงลงได้ไหม และมีความสามารถในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหน ส่วนที่ 2 ก็คือดู relative value หรือดูราคาของตราสารของผู้ออกเหล่านั้นเนี่ยที่ออกในตลาดเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเข้าไปลงทุน ส่วนที่ 3 ก็คือในแง่ของการจัด position port ดูว่าจะลง tenor ไหนสำหรับตราสารหนี้ที่เขาลงเขาจะเลือกลงรุ่นอายุต่างๆ sector ต่างๆ เพื่อให้มันสอดคล้องหรือสอดรับกับภาวะตลาด หรือภาวะเศรษฐกิจในแต่ละขณะค่ะคุณปั๊บ
ครับก็เห็นกระบวนการคัดเลือกสินทรัพย์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในพอร์ตการลงทุนครับมีสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วก็เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้ยังไงกับกองทุนนี้ครับ
ใช่ค่ะ ในสไลด์ที่หน้า 15 นะคะ จะเป็นเรื่องของการกระจายการลงทุนของกองทุนหลักค่ะคุณปั๊บ สไลด์มุมด้านขวาบนของสไลด์นะคะ ก็จะมี character ของตัว portfolio ให้เห็น yield to worst หรือว่าอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของตราสารที่กองทุนลงทุน ปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 6.9% ก็เกือบ 7% ในรูป US dollar term นะคะ ส่วนอายุเฉลี่ยของตราสารที่ลงหรือ duration to worst เนี่ยปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปี ซึ่งจริงถ้าเทียบกับตัว benchmark แล้วเนี่ย duration จะใกล้ๆเคียงกับ benchmark นะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือจำนวนผู้ออกที่เขาลงทุนและจำนวน ตราสารที่เขาลงทุนจะเห็นว่าผู้ออกที่เขาลงทุนเนี่ยเขาเลือกลงทุนอยู่ 191 ผู้ออกนะคะ เทียบกับ benchmark เนี่ยมี 792 ผู้ออก แล้วก็ถ้าดูในแง่ของตราสารที่ลงทุนเนี่ยเขาลงทุนอยู่ประมาณ 287 ตราสารนะคะ เทียบกับตัว benchmark เนี่ยมีทั้งหมด 1,879 ตราสาร ซึ่งอันนี้สะท้อนให้เห็นอะไร สะท้อนให้เห็นว่าในมุมของการทำ bottom up research หรือการคัดเลือกการลงทุนในบอนด์แต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ได้เลือก เป็นแนวกว้างเหมือนตัว index หรือตัว benchmark เขาเลือกตัวที่เขามีความมั่นใจสบายใจจริงๆว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ return หรือผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ไม่ได้เกิดโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ ให้กับกองทุนนะคะ ซึ่งการกระจายการลงทุนใน sector จะเห็นว่าด้านซ้ายก็จะมีการกระจายที่หลากหลาย แล้วก็ deviate ไปจาก benchmark ซึ่งเป็นผลสะท้อนมาจากการเลือกตัวตราสารหนี้ที่เขาลงทุนนะคะ แล้วก็มีการลงทุนใน rating ต่างๆ ในสไลด์ด้านซ้ายล่างก็จะเห็นว่าเขาลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น rating ที่เยอะที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น rating B นะคะ อยู่ 41% rating 2B 31% นะคะ
ครับ
ก็มีการกระจายหลากหลาย rating นะคะ
ครับไปดูผลตอบแทนกันบ้างครับผลตอบแทนที่ผ่านมาของกองทุนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ผลตอบแทนใน period 1 ปีนะคะ คุณปั๊บตอนนี้ UOB SSC as of UOB SHY นะคะ as of วันที่ 31 เดือน 1 ที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนในรูปเงินบาทอยู่ที่ 4.62% นะคะ ซึ่งก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจเลยเดียวเมื่อเทียบกับกองตราสารหนี้ที่มีอยู่ในปัจจุบันในตลาด ซึ่งนักลงทุนจะคาดหวังผลตอบแทนจากกองทุนนี้ในลักษณะแบบไหนได้บ้าง ต้องเรียนว่ากองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่เน้นเรื่องของการลงทุนในเครดิตที่เป็น High Yield เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่คาดหวังก็คือคาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าตราสารหนี้ investment grade นะคะ แต่ขณะเดียวกันก็จะมี credit risk ที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นกว่า investment grade พอสมควร แล้วก็ ในอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุน ถ้านักลงทุนมีการลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น investment grade อยู่เยอะแล้วเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น US High Yield ซึ่ง สามารถสร้าง มุมมองของการกระจายการลงทุน แล้วก็สร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับนักลงทุนได้เพิ่มเติมด้วยนะคะคุณปั๊บ
ได้เลยครับก็เป็นกองทุนที่มาฝากกันนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ2กองทุนจาก UOBAM นะครับคือ UOBSGC แล้วก็ UOBSHY ครับใครครับที่เหมาะจะลงทุนใน2กองทุนนี้บ้าง2กองทุนนี้จะช่วยนะครับในการปกป้องความมั่งคั่งแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้ยังไงครับ
ค่ะถ้าเป็น UOBSGC เมื่อกี้อย่างที่เรียนก็เป็นการกระจายการลงทุนนะคะมาในหุ้นของกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะกลางระยะยาว นักลงทุนที่สามารถลงทุนระยะกลางระยะยาวได้เนี่ยก็อยากจะให้ consider ตัว UOBSGC ผสมไว้ในพอร์ตนะคะแล้วก็สามารถที่จะเกาะกับกระแสการเติบโตทั้งในตลาดจีนตลาดไต้หวันแล้วก็ตลาดฮ่องกงได้นะคะส่วนตัว UOBSHY ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ US High Yield เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการเปิดโอกาสในแง่ของการลงทุนในตราสารหนี้ High Yield ที่ใหญ่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มในมุมของการลงทุนในตราสารหนี้ Investment Grade ก็อาจจะกระจายการลงทุนสักส่วนหนึ่งมาในตัว UOBSHY เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอรพรรณนะครับจากบลจ. UOB ประเทศไทยมากเลยนะครับที่เข้ามาอธิบายแล้วก็แนะนำนะครับ2กองทุนที่ได้รางวัลจากงาน FINNOMENA Hall of Funds 2025 นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง FINNOMENA ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา FINNOMENA
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน